AjarnPu เคยเป็นคนที่คิดลบค่ะ <laughs> เคยเป็นคนที่พูดลบทั้งกับตัวเองคนอื่น เคยเป็นคนที่ธรรมดา แล้ว AjarnPu รู้ว่าผลของการที่คิดลบพูดลบเป็นคนธรรมดา เป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้ใช้ กฎของจิตใต้สำนึกในชีวิต ไม่ได้ใช้ภาษาการโปรแกรมจิตใต้สำนึกของชีวิต ไม่ได้ใช้การสร้างกระแสการเปลี่ยนแปลงโลกภายในกับชีวิตเนี่ย มันส่งผลเลวร้ายกับตัวเองมากแค่ไหนก่อนหน้านี้ AjarnPu รู้ว่าหลายๆคนเนี่ยที่ไม่ได้รู้เคล็ดลับสำเร็จเร็วในเรื่องของกฎของจิตใต้สำนึกแล้วนำมาใช้ในชีวิตเนี่ย คือคุณจะมีความรู้สึกว่าชีวิตคุณมันยากมากอะ เงินเข้ายากนะคะ ชีวิตลำบากนะ แล้วก็คุณก็จะโทษโลกเหมือนที่ AjarnPu เป็น แต่ตรงเนี้ย AjarnPu อ่ะอยากจะให้ทุกคนน่ะเปิดประตูชีวิตใหม่ซะ ว่าอะไรก็เป็นไปได้ อะไรที่เคยติดอยู่เหมือนที่ AjarnPu ติด อยากให้คุณแบบคลายออกให้สิ้น นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณต้องรู้ว่าตัวของเราเองเนี่ยมีพลังอำนาจในตัวเอง คุณเป็นคนพิเศษ คุณไม่ใช่คนธรรมดา คุณเป็นคนพิเศษที่สามารถกำหนดตัวเองได้ สั่งการตัวเองได้ อำนาจการเงินความสัมพันธ์ สุขภาพ สิ่งที่คุณต้องการ มันอยู่ในกำมือของเราอะ เมื่อไหร่ที่คุณกลายเป็นคนพิเศษ วันที่คุณกลายเป็นคนที่ ใช้ นะคะวิถีของการใช้พลังจิตใต้สำนึกผ่านภาษา ผ่านการคิด ผ่านการพูด ผ่านการทำ พร้อมทั้งได้เทคนิคดีๆอะ ที่ AjarnPu เนี่ยใช้มาตลอดชีวิตไปหามาให้ด้วย จากประสบการณ์ตรงจากการโคชชิ่ง ซึ่งรวมกันทั้งหมดนะคะ ในคอร์สตัวนี้ AjarnPu แนะนำนะ ใครที่ลงแล้วก็ทบทวนนะคะ รักตัวเองต้องทำเพื่อตัวเองนะคะ ใครที่ต้องการเปิดชีวิตตัวเองใหม่แล้วจริงๆ ไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ อยากจะไปที่อื่นแล้วอ่ะ อยากก้าวกระโดดแล้ว อยากเป็นชีวิตขาขึ้นจริงๆแล้ว อยากมีชีวิตที่สนุกง่ายๆสบายๆอ่ะนะคะ AjarnPu แนะนำไปที่ inbox แล้วลงทะเบียนนะคะ บอกว่าเรียนคอร์ส ลงเรียนคอร์สพลังจิตเนรมิตทุกสิ่ง มันเป็นการเจาะลึกในเรื่องของการใช้พลังจิตใต้สำนึก ให้กฎของจิตใต้สำนึกของเรามันทำงานออกไปช้อปปิ้งให้กับเราแบบง่ายๆสบายๆ ไม่ต้องทำงานยากลำบากนะคะ งกๆเลยก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย AjarnPu เปิดเผยแล้วให้ทุกอย่าง นะคะ ทั้งก่อนหน้านี้ที่เรามีคอร์สตัวแรกเนี่ย AjarnPu เก็บมาจากนั้นด้วย นะคะ ตรงช่องว่างช่องโหว่ทุกอย่างเนี่ยมารวมเป็นคอร์สที่กลมกล่อมมากนะคะ แล้วค่อนข้างที่จะคุ้มมาก ถ้าตรงเนี้ยคุณ รู้สึกว่าต้องการที่จะก้าวกระโดดจริงๆ ต้องการที่จะไปแบบชีวิตขาขึ้น อาจเชื่อใจ AjarnPu แล้วไว้ใจ นะคะ AjarnPu ก็ต้องแนะนำหลักสูตรเนี้ยให้คุณไปเรียนนะคะ แล้วก็ถ้าคุณตัดสินใจวันนี้ก็อยากให้คุณน่ะแบ่งเวลาเรียนให้จบเลย ไม่ควรเสียเวลา นะคะ AjarnPu ยินดีกับทุกคนนะคะ ที่ตัดสินใจเป็นชีวิตใหม่วันนี้แล้ว และยินดีกับทุกคนที่ได้เข้าไปเรียนแล้วนะคะ ก็ยินดีกับศิษย์พี่ทุกคนที่กำลังสนุกกับชีวิตอยู่นะคะนะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่คุณได้เรียนรู้ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะ ในคอร์สตัวเนี้ยนะคะ คุณจะสนุกมาก แล้วคุณจะเหมือนรู้ตัวเองอ่ะเหมือนเกิดใหม่นะคะ ก็AjarnPuก็ยินดีด้วยนะคะพบกันในคอร์สละกันนะคะ หรือใครอยากจะโปรแกรมจิตใต้สำนึก โปรแกรมตัวเองให้ได้สิ่งสิ่งนี้ คุณก็อย่าไปคิดว่ามันไกลตัวเองนะคะ แค่คุณคิดว่าคุณจะเข้า แค่คุณคิดว่าคุณเข้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางมาเองนะคะ เพราะคุณบวกกับตัวเอง เพราะคุณกำลังกลายเป็นคนที่พิเศษนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ที่จะไปเจอกันในคอร์สนี้ค่ะ อวยพรปีนี้ให้เป็นปีที่ดีที่สุด อวยพรปีนี้ให้เป็นปีใหม่ นะคะ ที่สดใสนะคะ สว่างที่สุดในชีวิต งดงามที่สุดในชีวิต เงินเข้าง่ายๆ เงินเข้าสบายๆที่สุดในชีวิตแล้วก็ตลอดไปนะ เจอแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะนะ พบความสัมพันธ์ที่ดีได้ทุกสิ่งที่ปรารถนาทุกๆท่านนะคะ อวยพรทุกคนค่ะ